นิทานเรื่องเจ้าหญิงผู้ต้องคำสาป จากบ้านนิทาน by Mo กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันไกลโพ้น มีเจ้าหญิงแสนสวยนามว่าอิซาเบลล่าอาศัยอยู่ เธอเป็นที่รู้จักจากความสง่างาม ความเมตตา และการปรากฏตัวที่น่าหลงใหลของเธอ อย่างไรก็ตาม อาณาจักรนั้นถูกรบกวนด้วยคำสาปดำที่ตกสู่สายเลือดราชวงศ์ตลอดมาหลายชั่วอายุคน ตำนานกระซิบคำสาปหญิงที่เกิดในราชวงศ์ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดดำในวันเกิดปีที่ 18 ของเธอ อิซาเบลล่านั้นตระหนักถึงคำสาปที่ครอบงำเธอ แต่เธอปฏิเสธที่จะปล่อยให้คำสาปนั้นกำหนดชะตากรรมของเธอ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำลายคำสาปและกอบกู้ตัวเอง เธอจึงออกเดินทางเพื่อค้นหา Oracle of Light ในตำนาน กล่าวกันว่า Oracle เป็นผู้มีความรู้และพลังที่จะทำลายคำสาปใดๆ ที่เกิดขึ้นกับเธอและแผ่นดิน โดยมีอัศวินผู้กล้าหาญนามเซอร์วิลเลียม สหายผู้ซื่อสัตย์ของเธอเดินทางไปพร้อมกับเธอ อิซาเบลล่าผจญภัยเข้าไปในป่าต้องมนต์ พวกเขาเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตในตำนานมากมาย เผชิญหน้ากับความท้าทายที่น่ากลัว และไขปริศนาที่ผู้พิทักษ์โบราณทิ้งเอาไว้ แต่ละก้าวทำให้พวกเขาเข้าใกล้วิหารที่ซ่อนอยู่ของ Oracle มากขึ้น เมื่ออิซาเบลล่าและเซอร์วิลเลียมใกล้จะถึงที่หมาย พวกเขาสะดุดเข้ากับหมู่บ้านลับแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตต้องคำสาปอาศัยอยู่ ซึ่งครั้งหนึ่งผู้คนเหล่านั้นเคยเป็นเจ้าหญิงเหมือนกับเธอ เจ้าหญิงต้องคำสาปเหล่านี้ยอมจำนนต่อความมืด และตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์รักษาวิหาร เหล่าเจ้าหญิงที่ต้องคำสาปไม่ยอมให้อิซาเบลล่าและเซอร์วิลเลียมเข้าไปที่วิหาร แต่ว่าอิซาเบลล่านั้น เธอได้ใช้ความกล้าหาญ ความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจ ได้เอาชนะใจของเหล่าเจ้าหญิง ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงวิหารของ Oracle ซึ่งเป็นโครงสร้างที่งดงามอาบด้วยแสงจ้า Oracle เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด และมองไม่เห็นตัวตน ยินดีต้อนรับอิซาเบลล่า เจ้าเดินทางมาถึงนี่ได้นับว่าเก่งมาก เจ้ามีอะไรจะให้ข้าช่วยอย่างนั้นเหรอ ข้าแต่ท่าน Oracle ผู้มีความรู้ ข้าต้องการให้ท่านช่วยบอกวิธีแก้คำสาปให้กับข้าและอาณาจักรของข้าด้วยเถิด Oracle รับฟังคำวิงวอนของอิซาเบลล่า เธอเปิดเผยว่า การทำลายคำสาปนั้น อิซาเบลล่าจำเป็นจะต้องเสียสละ นั่นก็คือรักแท้ของเธอ เธอห้ามมีรักแท้ตลอดชีวิตของเธอ แล้วคำสาปนั้นจะมลายหายไป อิซาเบลล่าตัดสินใจอย่างยากลำบาก แต่ว่าด้วยความเด็ดเดี่ยวของเธอ เธอพร้อมที่จะละทิ้งความรักเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เธอกลับมาที่อาณาจักรโดยรู้ว่าเธอคงไม่มีวันได้สัมผัสอ้อมกอดอันอบอุ่นของความรัก ด้วยคำแนะนำของ Oracle เธอได้ทำพิธีกรรมอันทรงพลังที่จะสลายคำสาป ปลดปล่อยตัวเธอเองและเจ้าหญิงที่ถูกสาปทุกคนจากชะตากรรมอันดำมืดของพวกเธอ เมื่อเจ้าหญิงทุกคนหลุดพ้นจากคำสาปแล้ว พวกเธอก็ขอบคุณในตัวอิซาเบลล่ามาก ความเสียสละและความกล้าหาญของอิซาเบลล่านั้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับอาณาจักร และเธอได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรสตรีแห่งแสงสว่าง อาณาจักรนั้นเจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของเธอ และอิซาเบลล่ารู้สึกสบายใจในความสุขที่เธอมอบให้กับผู้คน แม้ว่าเธอนั้นไม่เคยพบกับความรักเลย แต่ความรักและความชื่นชมในตัวเธอกลับเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจของเธอ ดังนั้นเรื่องราวเจ้าหญิงต้องคำสาปจึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งการเสียสละ ความเมตตาและความแข็งแกร่งภายใน นิทานของอิซาเบลล่านั้นสอนให้โลกรู้ว่า แม้ต้องเผชิญกับความมืดมิด เราก็สามารถพบแสงสว่างและความหวังได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องเจ้าหญิงผู้ต้องคำสาป ถ้าเกิดชื่นชอบยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ